นั่งแบบเท่ๆ <laughs> สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ พบพ่อกับสว่างอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่เฮือนแม่จอนเนาะ มื้อนี้ก็ทางสร้างแก้วเพิ่นก็สิได้เมื่อบ้านเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นแล้วได้เฮือนแม่จอนก็แล้วห้องน้ำ ก็แล้วเสียงรถไถนั่นคือสิแม่น รถไถน้องชายหล่าเนาะเพิ่นเบิ่งเอารถไถอยู่บ้านเพิ่น มาแก้เอาสิ่งเอาของพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเลยป๊าด เสียงรถไถเพิ่นเสียงดังตั้งแต่ ทางใหญ่ผู้ ทางสังแก้วเพิ่นว่าน่าสิแม่นคันนี้เห็นบ่ นั่งแบบเท่ๆ <laughs> เฮือนชาแล้วเนาะเพิ่นก็เมื่อเฮ็ด งานอยู่บ้านเพิ่นต่อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้องชายหลาเนาะคิดว่าน้องชายหลาเมื่อถามแม่จอนว่าน้องชายหลาเมื่อเอารถน้องชายหลาบ่ได้เมื่อเนาะเพิ่น เก็บเครื่องเก็บของถ่า น้องจ๋าเนาะเมื่อรถไถ พุ่นแม่จอนเพิ่นสิมาส่งทางสร้างแก้วได้เนาะ ย่างไปไวไปไวมาเลยเพิ่นเห็นรถไถมาเพิ่นก็มาแล้วแหละ
กินข้าวก่อนบ่เลย กลับเลย
สบายดีเด้อไอ้แก้วฮะ
เราหลบวิโก้คอยาว
<laughs>
กระบะคอยาวแก
เออ ยังสิได้มาอีกอยู่บ่อ้าย
เลย
บ่ได้มาอีกเลยเนาะแล้วเลยเนาะ
จะ มื้อนี้น่าจะได้มาอยู่เขามาอยู่
มาเห็นยังต่อบัดนี้
มีเรื่องน้อยหนึง
อืม
เห็นผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเพิ่นว่าอยากให้มาปลูกต้นไม้นะ
ปลูกต้นไม้อยู่ต้นหน้าบ้านแม่จอนบ่
โดย
โอ้
ต้นไม้ เราฟังเบิ่งว่าสิมีแม่นความจริงหรือบ่ก็ยังบ่
<laughs>
รู้ว่าเพิ่นสิให้ปลูกบ่หรือบ่ให้ปลูก
เออเก็บได้แล้วบ่เครื่องนะ
โดยก็เก็บกองไว้แล้วมีแต่เก็บขึ้นรถอย่างเดียว
เออเก็บขึ้นรถแบบซิ่งเลยบัดนี้เนาะ
คันเดียวนี่แล้ว
คันเดียวก็เบิดเอาว่าเนาะ
เบิดเคยเอาใส่อยู่ คือเอาใส่อยู่ เอาใส่มาแตะดงมังแงวกับคันเดียวนี่ สองสาม
น่าสิเบิดอยู่ดอกเนาะเพราะว่าเคยใส่อยู่
เอาใส่อยู่
ให้ซะเพิ่นสิไปเก็บเครื่องเก็บของเมื่อไดพี่น้องเอ้ย
รถทั้งเครื่อง เบิดเบิดเอาลงล่าง
บ่เบิดกาพอเท่าอีกแล้วเมื่อส่งรถไถ น้ำก้นอีกคันหนึ่ง
แล้วก่อนนะ คนบายรถบ่ได้บายรถไถด้วย
ไถหน้าเอาควายบ่ไถมาก่อน
ลูก
เออมีแต่ลูก
ลูกหลานนี่
คือว่าเนาะพอเฒ่าเพิ่นก็เฒ่าเลยถ้าว่าเพิ่นไถหน้ากะ สมัยตะกี้เพิ่นก็สิเอาควายนะเอาควายเอางัว
รถกระบะคอยาวของจ้อยมาเลย
แบบนี้แล้วมันจะบ่เมาแอเนาะ สี่ประตูเมาแอได้
สบายดีน้องจ้อย
โดย
โอ้
ขึ้นรถลุงดำ ขึ้นรถลุงดำมา
เก็บไว้ดีๆเด้อมันเหี่ยแล้วเด้
ลั่นขึ้นก่อน
จ้าขึ้นหับถึงกูจ้า
เอาใส่รถล้มบอลใส่ไปที่ใส่เข้าล้มบอล
ก็บอกขามบ่ลมแล้วก็ใส่ไป
เอาใส่หมดเก่าเค
เอาเชิงมาเอา
ยเอาใส่แล้ว
มาเงียงข้างเอา
สบายดีเด้อแม่โจเด้อ
สวัสดี
ขับรถไถเมื่อชงช้างบ่บัดนี้ <laughs> เอ้ยเนาะบ่มีผู้หยอกแล้วบัดนี้แม่จอน สร้างเมื่อเบิดได้
เออ เงียงข้างเอาจ้าเออเงี้ยนะ
โอ้น้องจ้อยนี่ก็ได้หับดาว
ตอนเราเสนอให้
หาดาวบ่นี่หลังจากที่เฮือนแม่จอนแล้ว
โอ้สุดเอาเมื่อคำเดียว
น้องดาวบ่แม่นบ่
เออ
โอ้เจ้า จำน้องดาวบ่ได้สบายดีเด้อน้องดาวกับหมู่เพิ่นเนาะ มาขนเครื่องช่อยหมู่เนาะเพิ่นก็ได้
ยังอยู่คนไหน
นั่งร้านฮะ
ชุดหนึ่ง
ด้วย
ไปจ้ามานำแล้วจ้า
แล้วเขาก็เที่ยวมัด
ต้องมีคนนั่งไว้น้ำตัวมันสิเหีย
นี่มีคนหนัง
อ๋อ
โอ้คนหลาย
หลายโพดดิ
หลายโพด
คนนั่งหลายโพดดิ กูก็
ไม่ใช่ ยังนะโอ้ย สบายดี
สบายดีแม่จอน
สวัสดีบอย
น้องๆเพิ่นสิมื้ออะไรสิเฮ็ดได้ปานนี้ สิบ่ให้บ่บัดนี้
บ่ไม่ให้ดอก
บ่
บ่แล้วอ่ะ
คือว่าให้เรายันว่าให้เราน้องๆเพิ่น
บ่
ว่า
บ่เล่นได้เช่นคนยนางอีกเว้ย เนี่ยคือสิหัก
เป็นได้แล้ว
สิ่งมาสุดทางได้เนาะน้องจ่า
ได้บ้านเลย
ขนาดรถจักรกะถ้าว่าเผยครับ บ่ไหวกับหวยคือว่านั่นฮอดเด้
ตำรวจผมปีใส่เจ้าก่อน
เห็นแนมเบิ่งอยู่
ฮะ
ตำรวจก็แนมเบิ่งอยู่แต่เขาบ่ได้ควัก
บ่เป็นยังดอกรถไถรถไถ เป็นยังรถไถ คนก็เที่ยวอยู่นะรถไถแต่ง
ถือก่อนซื้อก่อนนำทาง
บ้านข้อยน่ะมันนั่นพวกเก้
เพิ่นตำรวจเพิ่นก็บ่กักหรอกเพิ่นเห็นเสือเจ้าก็เพิ่นย้านแล้ว <laughs> เพิ่นย้านบ่มีเงินจ่ายเพิ่นขนาดตัวหนังสือ
เออยันบ่มีอะไรเลย
น้ำเสือก็ไม่มีจะแดกหัว เพิ่นก็เลยบ่กักไว้ เชื่อผู้ใดก็สี่หาคนเนาะมีแต่ว่าไม่มีจะเด็กว่ะวาย เพิ่นก็เลยบอกกักไว้เสียเวลาซะปล่อยผ่านเลย
น้องแมงค่ะเอา มาว่าสิ่งที่อู่กับขี่แต่เบิด
อืมเดี๋ยวไปต้องเอา ได้เอาของขึ้นรถแล้ว
น้องแข้งไอ้
ยังไม่ได้เบิดได้นี่เนาะ เพิ่นก็สิดีใจแน่เนาะน้องๆเพิ่นก็สิได้กลับบ้านเพิ่นนะ เครื่องเพิ่นก็ยังหลายเติบเนาะเฉพาะพอเฒ่าแล้วจังว่าเบิดบ่เด้ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเบิดหรือบ่เบิดเนาะ
ว่าน้อยเดียวเชี่ยว
เครื่องเพิ่นหลายเพิ่นก็ทีมงานเพิ่นก็หลายเนาะมาช่วยกัน เก็บ
แม่จวนเพิ่นให้เข้าใหม่
ไม่ยังนะเข้า
แม่จวนเพิ่นให้เข้าใหม่เมื่อหนึ่งน้ำใจเพิ่น
น้ำใจแม่จรบ่
แซ่บ
ลองเบิ่งกัน ซื้อปลามันมากินกับ กินก็ไม่ครับ
แม่นแหละ
เอาซื้อต้องซื้อปลาเน้นกระตั้งเลยจังมัน
ป่านนี้นี่มันถูกยามเหรอ
เลย ขนเครื่องเขามาเด้อ
ไปเริ่ม
เต็มจะห้อยตีนเลย ได้เนาะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวจักหน่อยแม่จรทำความสะอาดเอง เป็นแม่โจรกับบาบอย ว่าสิทำความสะอาดให้แม่โจร
จะขี่รถจักรบ่บัดนี้ เดี๋ยวขี่รถไถเมื่อ
ไปไว้เก็บแล้ว
<laughs> เจ็บ บ่เจ็บแอวนะว่าคือทางคือดีอยู่
เจ็บไหม
ให้วัยรุ่นเพิ่นแหน่ขี่รถไถเนาะ
ใช้บ่เฮิงเนาะ
ไม่ยังไม่ย้อนจะสิเมื่อนะเพิ่นบ่ ฮะ
เพิ่นยังเฮ็ดตายพี่คือสิให้นำแท้นี่
บ่แล้วมันแดดมันเหลื่อม
บ่เอ้ยว่าสิให้นำนะ
มันเหลื่อมตาเด้
อืม <laughs>
มันเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องตัวนั้นลงก่อน
เอาเขาก่อนรถอะไรอ่ะ
มันเป็นฟองเลยเหรอ
แดดก็เหลื่อมตา
บ่ฉาดบ่ได้ปูบ่
บัดเกี่ยวข้าวคือทักไว้ทักไว้กี่แห่เพิ่งบ่วับเบิดมื้อ <laughs> เห็นว่าสิเด็ดสิฮ้อน ຫ້ອງນີ້ເຈົ້າບໍ່ຊິນອນແມ່ຈອນ ຫຼືວ່າເຮັດຫ້ອງເກັບຂອງບໍ່ຫ້ອງນີ້? ຫື?
ອັດໄປນີ້ແລ້ວ.
เขาสั่นได้ห่าง เดินมาหาที่
โอ้ มาของเงินหลุดเนาะ มาของเงินนำพ่อโลด
แล่นนำหลังแล้วเนาะ
บ่อยากให้น้องขอเงินนะพ่อก็เจ้ากระจกให้เพิ่นแม่ แม่จอน
แม่
แม่
เออ
แม่
เออ
ปล้นได้ในกระเป๋านะ
เออ ของขวัญให้น้อง
แขวแล้วได้ยินแขวเลย
คือโจรนี่ก็ปล้น
ของขวัญให้น้องแม่ มันต้องแม่จอน จังหน่อยแล้วจะเอามาจิ้มแข่วให้ของ เป็นของขวัญน่ะเนาะ
จิ้มแข่วได้ดิ เอาไว้จิ้มแข่ว
ให้หยอกแม่จอนกันพี่น้องเอ้ย
ใส่กระเป๋าไว้เด้อ เด็กกูอะ พาตลอดลงมาสละบ่
ปิดตา
เก็บไว้เด้อล่ะ ช่วงนี้แจนะ เก็บไว้ไหม
เออ บ่ปะไว้จักโตแน่บ่ ให้แม่จอนแยง บ่อยากแยงบ่ ยันว่าเบิ่งตางหน้าน้อง
เก็บไว้เด้อ ได้ส่งมาตามเก็บไว้เลย ส่งไฟ
ลาไม่ส่งมึงได้นะ ส่งแต่ง
ตอนกูช้าคุณจะไปเกี่ยวเข่า
เออ ปะไว้ให้แม่จอนซะโตหนึ่ง พอได้รับเกี่ยวข้าว
จมแล้วข่อยเมือบ้าน โอ้ กูจม กูก็โทรหา กูก็ได้แหละ
เทื่อน้องบ่ฮับได้ซะ หืม
เอาก็โทรจ้อยเลย จมจ้า มียังมีเบิดสักที
มีกระเพง เพชรค่อยมีบ่ เบิ่งดูหั่น ใส่โอ้ย โอ้เด้อ
มองรถกับเจ้าของ
ยังรอกับกระถังสีบ่บัดนี้
เอาคุณอยู่เด้อ
เอา เออ ไอ้จ้อยก็ได้ จนลืมใส่ฮอดเกิบ ฟ้าวแฮง เนาะ อีนาง อีนางใส่เกิบไอ้จ้อยบ่
ตั้งในกระบะอันนี้
ยังมีกระบะหนึ่งเด้อ
กระบะหนึ่งครบ
คอย ไป
ที่รู้จักกูสิพิษคือกัน
เต็มรถไถพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังนะครับ
ยังบอก เหลือจ้ะป้าตัว เพิ่นบอกเมื่อกะเพิ่นเอิ้นหยังก็กระชามนะ
กระบะ
<laughs> เอาไว้ไม่โจรซักเครื่องเพิ่นแล้ว ซักผ้าโตโต คันเพิ่นเอาเมื่อบ่ได้ก็ได้ นี่คือข้าวใหม่แม่จรเนาะให้เนาะเพิ่นก็มีน้ำใจเอาให้ ช่างเมื่อซิมเบิ่งเพิ่น ข้าวใหม่ปลามันเมื่อนี้แล้วก็ว่าสิเวะซื้อปลานิ่นน้อมจังมัน
ปนินก็สั่งเลยเนาะ
<laughs> เอาคักๆได้
บ้านแก้ว แก้วลุงของนะ
ทั้งแม่จรเพิ่นก็เป็นห่วงแต่ยันลูกชายเพิ่นลืม ส่งลืมเสือเนาะหาบอกอยู่
ว่าซื้อเลยหกโตซื้อเลยปีหน้าก่อนไม่เชื่อ
มีชายถือชายถือ ซื้อเลข
ตั้งชื่อยังคือชื่อยังบ่ถือ
แต่ว่ามันชื่อก็ยังกินไปก็ยังบ่ถึงเลยสิชื่อเนาะ โอ้ยนางเก่า เมื่อปะ
ทางน้องจอยเพิ่นก็สิเมื่อปะน้องเพิ่น ความผูกพันเนาะเพิ่นก็อยู่น้ำเพิ่นเติบได้พี่น้องเลยเพิ่นก็สิมีความผูกพันหักหลานแม่จอแน่เนาะ ทางน้องดาวเพิ่นก็ชมว่าเป็นหมู่กันกับน้องไชล่าเนาะ ทางน้องไชล่าสิเมื่อมื้อนี้เพิ่นก็มาขนเครื่องขนของซอย
ตีก่อนสิมาตีแพง เป้า เผื่อลูกหลานมาเห็นดอกขึ้นมาตูม ถามหาแล้วแหวแล้ว
โอ้ถามกูจักวัดสางแก้ว โอ้มาเลย
<laughs> ป้าไว้สิป้าไว้แม่จรซักเครื่องอยู่ <laughs>
เอาลงกระบะอันนี้ มัดไว้
เชือกมัด เชือกเขาก็มีได้เส้นหนึ่ง
จ้าเอาแม่ยังคู่ได้
กับล้อนี่เด้
ล้อนี่ล้อเข็นนี่ป้าแล้วนะ
ลง
เพิ่นน้องจ้อยเบรกมาโลด
เขาเอาเชือกก็ได้จ้ะ เชือก มุมมัดก็ได้ มัดมาได้เนาะ ลวดก็ได้ นี่มันมาได้บ่ มัดมาได้เนาะ ลวด
เช็ดเชือกนี่เบิดไปสองอันก็พอเลย
มันบ่ว่องออกเลยกระปุยอ่ะ ข้ามตัวขาด
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี